มื่อท่านไปทรงฌานที่สามท่านจะไปทรงอุเบกขา อันบริสุทธิ์ของฌานที่สาม นะคะนั่นอะไรนั่นหมายถึงนิวรณ์ห้าหลัก อกุศลธรรมทั้งหลายเขาดับไปแล้วท่านถึงมาทรงอุเบกขาได้แล้วเราก็ท่องพระสูตรน้อมพระสูตรแล้วก็คลองพระสูตรไปในสมาธิ
อืมกราบสาธุค่ะ ท่องก็ได้ค่ะ
ที่สัพพุทธภาษาตรงนี้ค่ะ นะคะทรงอุเบกขาให้ได้ท่านดับภาษาตรงนี้นะคะ แล้วไปทรงอุเบกขาให้ได้เพราะตอนนี้คือไม่ได้อยู่ในสมาธิ นะคะคือไม่ได้อยู่ในการที่ท่านนั่งสมาธิในรอบของท่านเป็นสมาธิเคลื่อนไหวแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะกำหนดสมาธิไม่ได้ นะคะการกำหนดสมาธิณปัจจุบันเนี่ยท่านจะต้องทำให้นิวรณ์ห้าเขาหลับ นิวรณ์ห้าหลับกองอกุศลดับแล้วเขาจะเกิดปราโมทย์ขึ้นมานะคะแล้วท่านก็ดับผัสสะนะคะจนเข้าสู่ปฐมฌาน เมื่อเราคล่องแคล่วแล้วท่านในนอกสมาธินี่นะเราจะสามารถเดินมรรคจนเข้าไปสู่ปฐมฌานได้ นะคะเพราะทุกอย่างเขามาที่มากันใช่ไหมในสู่นอกนอกสู่ในท่านก็ดับผัสสะนะคะดับกามสัญญา ดับอกุศลธรรมทั้งหลายนะคะดับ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 เข้าไปจนกองอกุศลทั้งหลายของท่านดับในกามสัญญานะนะคะในตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะเราก็ไม่ไปสนใจกับเขาเราก็ดับไป ดับจนเขาเดินทางเข้าสู่อุเบกขาองค์โพชฌงค์อุเบกขาปราโมทย์ก่อน ดับผัสสะนะคะแล้วท่านไปดูว่านิวรณ์ห้าท่านหลับไปหรือยัง เมื่อนิวรณ์ห้า หลับไปแล้วนะคะท่านก็ดับผัสสะต่อเนื่องเลย นะคะแล้วก็สังเกตดูตอนนี้เราเกิดองค์ปราโมทย์หรือยัง เกิดปิติขึ้นมาในใจหรือยัง กายสงบระงับหรือยัง นะคะเมื่อกายท่านสงบระงับสภาวะนั้นเสียงจะไม่เป็นอุปสรรค นะคะเมื่อเสียงไม่เป็นอุปสรรคกับท่านแล้วข้างในท่านจะเกิดความสงบระงับ เกิดอุเบกขาปราโมทย์นะคะท่านก็ดับผัสสะต่อเนื่องไปเลยก็จะเกิดอุเบกขาปราโมทย์ตรงนี้ปล่อยออกไปเลยอุเบกขาแล้วก็ไม่ยึดไม่ติดนะคะ ปล่อยออกไปเลยตอนนี้เราทรงอุเบกขาอยู่ใช่ไหมท่านก็ปล่อยออกไปเลย นะคะทรงอุเบกขาปราโมทย์ นะคะอุเบกขาปราโมทย์พอเราปล่อยแล้วท่านสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมเขาจะเดินทางเข้าสู่อุเบกขาองค์โพชฌงค์ นะคะอุเบกขาโพชฌงค์ท่านก็ปล่อยออกไปเลยทรงอุเบกขาโพชฌงค์ละ นะคะเรามีความสุขตอนนี้มีสุขจากวิเวกถูกไหมเสียงไม่เป็นอุปสรรค นะคะเสียงไม่เป็นอุปสรรคท่านก็ดับผัสสะ นะคะดับไปเลยดับไปเลย นะคะเมื่อท่านดับผัสสะอยู่แบบนี้อยู่สภาวะนี้ศรัทธาองค์ศรัทธาใน ในตัวท่านในองค์สาวกจะมีความศรัทธาของพระองค์ นะคะศรัทธาท่านก็จะมีเต็มเปี่ยม นะคะแล้วท่านก็ต้องประคองความเพียรท่านด้วยการดับผัสสะ นะคะดับผัสสะดับผัสสะนะคะดับเพื่อให้สติเขาตั้งไว้ นะคะเมื่อสติท่านตั้งอยู่ นะคะดูซิเรายังมีความฟุ้งซ่านอยู่ไหมในสมาธิของเรา นะคะเมื่อเราไม่มีความฟุ้งซ่านท่านก็ดับผัสสะต่อไป นะคะไม่มีความฟุ้งซ่านนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงกองอกุศลธรรมกองอกุศลธรรมของท่านทั้งกองดับไปแล้ว นะคะท่านก็จะเกิดองค์ปัญญาขึ้นมาเห็นเขาเกิดเห็นเขาดับเห็นเขาเกิดเห็นเขาดับ นะคะ เมื่อเราเห็นเขาเกิดเห็นเขาดับอย่างเงี้ยท่านก็จะทราบชัด ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณนะคะส่งผลไปที่กายท่านก็จะเบาจิตท่านก็จะเบา นะคะเห็นคุณแห่งรูปเห็นโทษแห่งรูปท่านก็จะมีอุบายสลัดออก นะคะมีอุบายก็คือการดับผัสสะปฏิปทาก็คืออริยมรรคมีองค์แปดก็คือมรรคที่ท่านเดินอยู่นี่นะคะ นะคะนี่คือปฏิปทานะคะเป็นการเดินมรรค นะคะธรรมก็จะไหลมานะคะท่านก็จะเห็นธรรมในธรรม เวทนาในเวทนานะคะ จิตในจิตกายในกาย ท่านก็จะเห็น นะคะสภาวะนี้ท่านก็ดับผัสสะไปเรื่อยๆสังเกตดูเนาะดับผัสสะไปเรื่อยๆไม่สนใจอะไรไม่แยแสอะไรปล่อยทุกอย่างออกไป นะคะให้มีสติตั้งมั่นอยู่ที่เสาขันเสาหลัก เนาะแล้วก็สังเกตดูวิตกวิจารเขาดับไปหรือยัง ดับผัสสะจนวิตกวิจารท่านดับ นะคะเมื่อวิตกวิจารดับ เมื่อวิตกวิจารท่านดับก็จะส่งผลไปที่กายของท่าน กายท่านก็จะเบา ลมท่านก็จะเบา นะคะลมอาสาสะปัสสาสะท่านก็จะดับ สักครู่หนึ่งนะคะเขาก็จะดับเมื่อลมดับนั่นคืออะไรนั่นคือท่านมีอุเบกขาอุเบกขาเป็นเหตุให้ท่านมีสติบริสุทธิ์อยู่ นะคะเมื่อเรามีอ่าเมื่อลมท่านดับไปกายเบาจิตเบามีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ นะคะเมื่อเราบรรลุปฐมฌาน นั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าสติสัมปชัญญะท่านเกิดขึ้นแล้วท่านมีสติแล้วก็สติสัมปชัญญะนะคะองค์สติปัฏฐานสี่เกิดขึ้นแล้ว นะคะอินทรีย์ห้าพละห้าประชุมลงแล้ว นะคะท่านก็จะผ่านองค์ธรรมปฐมฌาน นะผ่านองค์ปฐมฌาน เกิดองค์ห้าอันประเสริฐก็คือมีวิตกมีวิจารเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นสภาวะนี้ท่านก็ดับผัสสะเลยดับผัสสะดับผัสสะ ดับผัสสะต่อเนื่องเลยนะคะ พิจารณากายในกายพิจารณาเวทนาในเวทนา พิจารณาจิตในจิตพิจารณาธรรมในธรรม นะคะท่านก็ดับผัสสะพิจารณาไปเรื่อยๆแล้วก็ดับผัสสะ นะคะองค์ธรรมท่านไม่ต้องเป็นน้ององค์ธรรมเขาจะผุดเขาจะผุดขึ้นมาเองในสภาวะที่กายท่านยังเบาจิตท่านยังเบาอยู่ นะคะเวทนาตอนนี้ท่านจะทรงเวทนาก็คือทรงอุเบกขา อุเบกขาองค์นี้จะเป็นเหตุให้สติท่านบริสุทธิ์ นะคะท่านจะเห็นจิตในจิตคือจิตท่านจะอยู่ที่เสาขันเสาหลัก นะคะเขาจะไม่สร้างภพไม่สร้างชาติจิตเขาจะนิ่งตั้งมั่นอยู่ตรงเนี้ย นะคะองค์ธรรมในธรรมก็จะผุดขึ้นมาท่านก็ดับผัสสะเลยค่ะ ดับผัสสะดับผัสสะจนกว่าวิตกวิจารเขาจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะคะจนกว่าวิตกวิจารเขาจะเกิดขึ้นตอนนี้ท่านจะเริ่มมีกายขึ้นมาแล้วนะกายจากเบาๆเมื่อกี้เขาจะเริ่มหยาบ นะคะสุขเวทนาหรือว่าเราทรงอุเบกขาอยู่เมื่อกี้เขาจะเริ่มมีเวทนานะคะก็คือจะเริ่มเริ่มจะส่งออกแล้วจิตในจิตเขาก็จะเริ่มส่งออก นะคะจะเริ่มมีวิตกวิจาร นะคะเริ่มส่งออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆสภาวะที่ท่านค่อยๆส่งออกเนี่ยนะคะ สภาวะที่เราส่งออกท่านก็ดับผัสสะเลยไม่แยแส นะคะเรายังทรงกับ สภาวะที่จิตตั้งมั่นอยู่ที่เสาแสเสาหลักอยู่ นะคะท่านก็จะส่งออกอย่างนี้ค่ะที่เขาก็จะส่งออกเขาส่งออกท่านก็ดับผัสสะ นะคะท่านดับจนกว่าวิตกวิจารท่านดับไปท่านดับผัสสะตรงนี้นะคะพอวิตกวิจารท่านดับไปแล้วนะคะท่านก็ แจ้งอาจารย์คงคายนะอาจารย์ก็จะนั่งรอท่านอยู่ตรงนี้นะคะ
กราบสาธุค่ะ
ท่านบุญธิดาสิริพงษ์ไคนะคะ ผู้เดินมรรคในระดับยถาภูติญาณสมาธิ นะคะตอนนี้ก็คือกำลังเดินฌานที่สามอยู่ วันนี้ท่านจะมาท่องพระสูตรปัญจาลสูตร นะคะปัญจาลสูตรก็คือการบรรลุโอกาสในที่แคบ ถ้าท่านพร้อมแล้วก็เชิญได้เลยค่ะ
การบรรลุโอกาสในที่แคบ ปัญจาลสูตร สมัยหนึ่ง ท่านพระอานนท์อยู่ ณ โฆสิตารามใกล้พระนครโกสัมพี ครั้งนั้นแล ท่านพระอุทายีเข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศรัยกับท่านพระอานนท์ ครั้นผ่านการปราศรัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ถามท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอาวุโส เทพบุตรชื่อปัญจาลจันทะ ได้กล่าวคำนี้ไว้ว่า พระพุทธองค์ใดหลีกออกเร้น ทรงเป็นมุนีผู้ประเสริฐ ได้ตรัสรู้ฌานแล้ว พระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มีปัญญากว้างขวาง ได้ทรงรู้ ซึ่งโอกาสอันไปแล้วในที่แคบ ดูก่อนอาวุโส พระผู้มีพระภาคตรัสที่แคบเป็นไฉน ตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบเป็นไฉน ท่านพระอานนท์กล่าวว่า ดูก่อนอาวุโส พระผู้มีพระภาคตรัสกามคุณห้าประการนี้ว่าเป็นที่แคบ กามคุณห้าประการเป็นไฉน รูป รูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รักยั่วยวนชวนให้กำหนัด เสียงที่จะพึงรู้แจ้งด้วยหู กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจมูก รสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นที่รักยั่วยวนชวนให้กำหนัด ดูก่อนอาวุโส พระผู้มีพระภาคตรัสกามคุณห้าประการนี้แลว่าเป็นที่แคบ ดูก่อนอาวุโส ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกามบรรลุปฐมฌาน ดูก่อนอาวุโส โดยปริยายแม้เพียงเท่านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบ แม้เมื่อปฐมฌานนั้นมีอยู่ ที่แคบก็มีอยู่ อะไรชื่อว่าที่แคบในปฐมฌานนั้น วิตกวิจารยังไม่ดับไปในปฐมฌานนั้น นี้ชื่อว่าที่แคบในปฐมฌานนี้ อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุทุติยฌาน ดูก่อนอาวุโส โดยปริยายแม้เพียงเท่านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบ อะไรชื่อว่าที่แคบในทุติยฌานนั้น ปีติยังไม่ดับไปในทุติยฌานนี้ นี้ชื่อว่าที่แคบในทุติยฌานนี้ อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุตติยฌาน โดยปริยายแม้เพียงเท่านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบ แม้เมื่อตติยฌานนั้นมีอยู่ที่แคบก็มีอยู่ อะไรชื่อว่าที่แคบในตติยฌานนั้น อุเบกขาและสุขยังไม่ดับไปในตติยฌานนั้น นี้ชื่อว่าที่แคบในตติยฌานนี้ อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุจตุตฌาน ดูก่อนอาวุโส โดยปริยายแม้เพียงเท่านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบ แม้เมื่อจตุตฌานนั้นมีอยู่ ที่แคบก็มีอยู่ อะไรชื่อว่าที่แคบในจตุตฌานนั้น รูปสัญญายังไม่ดับไปในจตุตฌานนั้น นี้ชื่อว่าที่แคบในจตุตฌานนี้ อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน ดูก่อนอาวุโส โดยปริยายแม้เพียงเท่านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบ แม้เมื่ออากาสานัญจายตนะฌานนั้นมีอยู่ที่แคบก็มีอยู่ อะไรชื่อว่าที่แคบในอากาสานัญจายตนะฌานนั้น อากาสานัญจายตนะสัญญายังไม่ดับไปในอากาสานัญจายตนะฌานนั้น นี้ชื่อว่าที่แคบในอากาสานัญจายตนะฌานนี้ อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุวิญญาณัญจายตนะฌาน ดูก่อนอาวุโส โดยปริยายแม้เพียงเท่านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบ แม้เมื่อวิญญาณัญจายตนะฌานนั้นมีอยู่ที่แคบก็มีอยู่ อะไรชื่อว่าที่แคบในวิญญาณัญจายตนะฌานนั้น วิญญาณัญจายตนะสัญญายังไม่ดับไปในวิญญาณัญจายตนะฌานนั้น นี้ชื่อว่าที่แคบ ในวิญญาณัญจายตนะฌานนี้ อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุอากิญจัญญายตนะฌาน ดูก่อนอาวุโส โดยปริยายแม้เพียงเท่านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบ แม้เมื่ออากิญจัญญายตนะฌานนั้นมีอยู่ โอกาสในที่แคบก็มีอยู่ อะไรชื่อว่าที่แคบในอากิญจัญญายตนะฌานนั้น อากิญจัญญายตนะสัญญายังไม่ดับไปในอากิญจัญญายตนะฌานนั้น นี้ชื่อว่าที่แคบในอากิญจัญญายตนะฌานนี้ อีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ดูก่อนอาวุโส โดยปริยายแม้เพียงเท่านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัสการบรรลุโอกาสในที่แคบ แม้เมื่อเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนั้นมีอยู่ที่แคบก็มีอยู่ อะไรชื่อว่าที่แคบในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนั้น เนวสัญญานาสัญญายตนะสัญญายังไม่ดับไปในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนั้น นี้ชื่อว่าที่แคบในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนั้น นี้ค่ะ อีกประการหนึ่ง ภิกษุ เพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธ และ อาสวะทั้งหลายของเธอ ย่อมสิ้นไป เพราะ ความเห็นด้วยเพราะเห็นด้วยปัญญา ดูก่อนอาวุโส โดยมิตรปริยายแม้เพียงเท่านี้แล พระผู้มีพระภาคตรัส การบรรลุโอกาสในที่แคบ
เก่งมากค่ะสาธุ เก่งมากๆอ่า
ครับสาธุค่ะก็
แทงเข้าไปในสมาธิเนาะคือเวลาที่เรามาท่องข้างนอกกับท่านเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะอายตนะภายนอกภายในเขากระทบเรา นะคะท่านท่านทรงสมาธิแต่ท่านไม่ได้ทรงฌานเนี่ย สภาวะที่เราไม่ได้ทรงฌานอาการท่านก็จะเป็นแบบนี้เอ๊ะทำไมไม่เหมือนรอบที่เรา เพ่งเข้าไปในสมาธิเพราะในสมาธิเราทรงฌานด้วยแล้วก็ทรงสมาธิด้วยนะคะแต่ข้างนอกอย่างเงี้ยท่านทรงสมาธินะคะนิวรณ์ห้าเกิดขึ้นไหมตอนที่ท่านเพ่งพระสูตรอะค่ะ
อืมไม่มีค่ะ
มีนิวรณ์ห้าไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
มีตาเลยสี่ไหม
ไม่มีค่ะ แต่มียุงกัดอ่ะท่านอาจารย์
ไม่มีค่าเป็นสิ่ง นะคะ เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
นะคะท่านทรงอุเบกขาใช่ไหมสภาวะที่ท่านท่องพระสุสติบริสุทธิ์เลยแล้วก็ทรงอุเบกขา
ใช่ใช่ ค่ะ
นะคะท่านจะเป็นทรงอุเบกขาในสภาวะที่วิตกวิจารดับ เมื่อท่านสามารถทำให้วิตกวิจารดับในฌานที่สองปิติเขาก็จะดับนั่นคืออะไรนั่นคือท่านบรรลุฌานที่สอง นะคะเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นแล้วท่านก็จะเดินทางเข้าสู่ฌานที่สาม พอเราเดินทางเข้าสู่ฌานที่สามท่านก็ท่องพระสูตรน้อมพระสูตรในสมาธิท่านก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน นะคะต่อไปในสมาธิท่านไม่ต้องท่องแต่ท่านน้อมพระสูตรแต่ก็ต้องไปส่งฌานที่สามนั่นหมายถึงว่าหนึ่งกับสองฌานที่หนึ่งที่สองท่านจะต้องเข้าให้ได้คล่องเลยนะคะให้ชำนาญจิตเลยนะคะเมื่อเมื่อมาถึงฌานที่สองใช่ไหมวิตกวิจารดับไปท่านดับไปพร้อมกับปิติเลยปิติในปัญจาลสูตรของฌานที่สอง นะคะแล้วก็อนุบุพนิโรธสูตรที่เป็นฌานที่สองใช่ไหมท่านดับไปพร้อมกันเลยแล้วท่านจะรู้ของท่านเอง ในภายในเขาจะทราบเองว่าท่านผ่านฌานที่สองแล้วนะคะเมื่อเราผ่านฌานที่สองเราก็จะมาส่งเดี๋ยวฌานที่สาม ท่านจะเริ่มขั้นตอนผู้เดินมา ในระดับฌานที่สามได้เลย กำหนดชื่อนะคะเพราะท่านท่องแล้วเมื่อผู้เดินมาเมื่อสาวกของพระองค์สาวกองค์จริงของพระองค์ ท่องพระสูตรได้แล้วแทงเข้าไปในสมาธิแล้วพระสูตรก็จะกลับมาคุ้มครองท่าน ท่านนึกตอนไหนท่านก็จะนึกได้ธรรมจะไหลออกมาเพราะอะไรเพราะท่านไม่ได้ท่องด้วยสัญญาอาจารย์คมคายไม่ให้ท่านท่องด้วยสัญญาเพราะให้ท่านท่องด้วยอุเบกขาท่านไปทรงองค์อุเบกขาใช่ไหม นะคะท่านมาทรงฌานที่สามแล้วก็จะมีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ตรงนี้ นะคะแล้วท่านก็ทรงสมาธิตรงนี้แล้วก็เพ่งเข้าไปในพระสูตรท่องเข้าไปในพระสูตรธรรมเขาจะไหลไปสู่ธรรมเองนะคะอาจจะมีสักวันใดวันหนึ่งนะคะมีลูกศิษย์ของท่านมาท่องให้ท่านฟังท่านแค่กำหนดสมาธิแล้วองค์ธรรมท่านก็จะไหล ไหลออกมาหรือในระหว่างวันนะคะระหว่างวันเนี่ยท่านจะท่องเขาจะไม่ได้ออกมาจากสัญญาธรรมจะไหลออกมาเองนะธรรมจะไหลมาสู่ธรรมเพราะท่านไปทรงอุเบกขา ในการท่องนะคะแล้วธรรมเขาจะไหลออกมาเองนะคะกำหนดสมาธิเราท่องเขาก็จะออกไปเองค่ะ
อืม
สาธุสาธุค่ะ
อันนี้คือท่องผ่านแล้วใช่ไหมคะ
แล้วค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะท่านบุญธิดาสิริภูไคร นะคะก็ผ่านพระสูตรปัญจาลสูตรก็จะเหลือขั้นตอนนะคะขั้นตอนผู้เดินมรรคฌานที่สาม
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนผู้เดินมรรคของท่านที่จะต้องท่อง
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ท่องให้คล่องปากขึ้นใจเนาะ
ค่ะ
อาสาธุ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ถามอะไรไหมเอ่ย